ดวงชะตาราศีตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์ การเงินติดขัด การงานต้องเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อแก้ปัญหา ความรักก็ยังวุ่นวายสับสน ดวงชะตาของราศีตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้นะคะ ขอให้คุณนั้นฟังไว้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตค่ะ สิ่งดีๆรับไป สิ่งไม่ดีขอให้ปล่อยผ่าน ฟังอย่างมีสตินะคะ สำหรับชาวราศีตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาในด้านการเงิน อาจจะเป็นการถูกหลอกถูกโกง หรือการเงินผิดพลาด แต่ก็ยังมีคนมาขอความช่วยเหลือในด้านการเงินจากคุณอยู่ดี เร็วๆนี้คุณมีโอกาสจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่ คนที่มีอายุ มีฐานะ หรือมีตำแหน่งที่สูงกว่า เพื่อให้การงานของคุณนั้นแก้ปัญหาและสำเร็จลุล่วงไปได้ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ จนให้โอกาสหรือสร้างโอกาสในด้านการงานของคุณได้ค่ะ ช่วงนี้การงานของคุณจะขยับขยาย พุ่งเข้ามาหลายทางนะคะ เป็นโอกาสที่เหมาะกับการขยับขยายกิจการ มีสาขาเพิ่ม ขยายธุรกิจการงาน จับงานมากกว่าหนึ่งอย่าง รีบเร่งทำงานให้สำเร็จลุล่วง ระวังความใจร้อน ระวังการโต้เถียงขัดคอกับคนในครอบครัว หรือคนในที่ทำงานเดียวกันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีงานสองงานเข้ามาให้เลือก มีโอกาสที่คุณนั้นจะเข้าไปสอบแข่งขัน หรือประมูลงาน มีคู่แข่งทางการค้า คุณต้องตั้งจิตใจให้เข้มแข็งนะคะว่าคุณทำได้ คุณจะมีโอกาสชนะในการสอบแข่งขันประมูลงาน หรือสามารถชนะคู่แข่งทางธุรกิจได้ในที่สุดค่ะ ขอให้คุณนั้นระวังความคิด ปรับความคิด ปรับทัศนคติของคุณให้มีพลังบวก ให้คุณนั้นมีความมุ่งมั่นในการทำงานยิ่งขึ้นนะคะ การเงินของคุณนั้นจะค่อยๆเข้ามา ซึ่งบางครั้งก็ยังไม่พอกับความต้องการของคุณค่ะ คุณอาจต้องหาทางแก้ปัญหาด้วยการวิ่งเต้นหรือหาแหล่งเงินทุนจากทางอื่นก่อนนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านการเงินในที่สุดค่ะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสจะได้พบ เพื่อน หรือแฟนเก่า คนรักเก่า ไปยังสถานที่เก่าๆ ที่ที่คุณนั้น อาจจะเคยไปแล้ว หรือ ที่ที่คุณนั้นรู้สึกว่าคุณได้เคยมา มีโอกาสได้ไปยังคาเฟ่หรือได้ดื่มกินสังสรรค์กับเพื่อนเก่า ได้เดินทางท่องเที่ยวกับเพื่อนรักเพื่อนเก่า หรือคนรักคนรู้ใจนะคะ คนโสดในช่วงนี้คุณก็มุ่งมั่นสร้างงานสร้างเงิน เพื่อให้ ฐานะมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ คนมีแฟนมีคนคุย หรือคนมีคู่ในช่วงนี้ คุณก็ยัง รู้สึก หวั่นไหวไม่มั่นคงกับคู่ของคุณนะคะ ให้ระวังความหึงหวง อาจเกิดการโต้เถียงทะเลาะกันได้ค่ะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสเดินทางบ่อยๆ จากด้านหน้าที่การงาน ขอให้คุณนั้น ระมัดระวังในการเดินทาง อย่าใจร้อนวู่วามนะคะ ก็ขอจบการทำนายของชาวราศีตุลเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังคลิป เข้ามาชมคลิปและฟังการทำนายนะคะ ช่วยรบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน ได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ